อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ ตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกหน่อย ตื่นขึ้นมาบ่ได้เวียกเลยก็มีค่ะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า อันพี่น้องมาเบิ่งแว่นตาใหม่ อันนี้แว่นตาใหม่สาวแจ๊กกี้เลย มูจะว่ามันเข้าหน้าข่อยบ่ มันคือคือผู้ชายแท้ มันอันน้อยๆหนึงแหมมันบ่มีกรอบพร้อม มันกันแดดบ่นี่ ข่อยสั่งมาในแอปต่อต่อ บ่กันแดดข่อยจังมิดเลย แดดเหลี่ยมตามามาบอยู่ แต่มันก็ดีนะคะมัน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 สวยอยู่แต่ข่อยว่ามันบ่เข้าหน้าข่อย วันนี้เราจะเดินทางไป เที่ยวที่ เชียงคานนะคะใครอยู่เชียงคานเจอกันเด้อ ไปเที่ยวเชียงคานก่อน วันหยุดสุดหรรษาเราจะไปเที่ยว หนึ่งวันสองวันนะคะ วันที่สิบสองมีงานอยู่เขมราฐ คันแม่นอัน ไอเค้กบ่ได้อัน เฮ็ดงานก็สิ ไปเที่ยวอุบลอยู่ ไปเที่ยวทางเขมราฐพุ่นล่ะ แต่ว่านี่เขาเฮ็ดงานเขาก็อยากไปเที่ยว ที่เมืองเลยนะครับอยากไปเชียงคานก็เลยจะได้พากันไป ไปดูเลยเด้อพี่น้อง ไปน้ำเขานี่แหละไปตลอดเขามักเชียงคาน <laughs> เขามักบรรยากาศทางเชียงคาน พี่น้องอันวันหยุดสุดหรรษา มึงเจ้าเฮ็ดหยังโอ้มึงเจ้าบ่ได้หยุดคือหมู่ข่อยเนาะหมู่ข่อยเป็นหมอลำ <coughs> หยุดรอบนี้สามวันนะคะหยุดสามมือ เดือนต่อไปก็ไม่มือหยุดแล้วมีแค่หยุดหนึ่งวันเดินทางหยุดหนึ่งวันเดินทางหยุดหนึ่งวันเดินทางมีรอบนี้ที่หยุดสามวันนะคะพี่น้องคะ ก็ไปเที่ยวน้ำกัน เฮียนหลังนี่เพิ่นไปเที่ยวบ่บุ เฮียนไปเอกหมดคือแม่นเพิ่นสิพากันไปไสแล้ว เพิ่นเพิ่นสิเมื่อบ้านอามทศพลบ่ เพราะว่า วันที่ยี่สิบสองมันมันไปเสมุกดาหาร ไปงานนะคะมันไปเสมุกดาหาร ไปทาลิปติกกัน <laughs> โอเคนะคะมาไปเที่ยวน้ำกันค่ะบ๊ายบาย